คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับรายการ The People Show ค่ะ ปกติในช่วงเดือนเมษายนเนี่ยหลายคนตื่นเต้นดีใจนะคะที่จะได้หยุดอยู่บ้านกลับภูมิลำเนาไปเฉลิมฉลองกั่บครอบครัวในช่วงเทศกาลสงกรานต์แต่ปีนี้ไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมา
ครับ ใช
มีความพิเศษตรงที่ว่ามีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า ทำให้มีการงดการจัดสงกรานต์ทั่วประเทศนะคะ ซึ่งการงดจัดสงกรานต์เนี่ยไม่เคยมีมาก่อนในประเทศไทยหรอกนะ
ครับ ถือว่าเป็นเรื่องแปลกมากอืม
นะก็ถือเป็นสิ่งแปลกใหม่ใช่ค่ะจำเป็นที่จะต้องมาพูดคุยกันเหมือนกันว่าอ้าวแล้วสิ่งที่เราเคยทำในช่วงสงกรานต์เดิมๆอะไรที่ทำได้หรือทำไม่ได้
ครับ
ข้อปฏิบัติมันมีอะไรบ้างนะคะซึ่งทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะก็ออกแนวปฏิบัติมาให้ประชาชนเนี่ยห้าข้อเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์เดี๋ยวเราลองมาไล่เรียงกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับ ตั้งแต่ข้อแรกเลยนะครับ ก็คือมีการงดเว้นการจัดสงกรานต์ในทุกระดับนะครับ ก็คือจุดไหนที่มีการจัดกิจกรรมสงกรานต์เนี่ยในทุกรูปแบบในทุกระดับ
อืม
ก็คือตั้งแต่ระดับตำบลอำเภอจังหวัดที่เคยมีการจัด exhibition ใหญ่ๆเนี่ยก็คือให้มีการจัดให้มีการงดเว้นการจัดไปก่อนนะครับ ก็จะมีการปรับแก้เรื่องของการประกาศนิดหนึ่งก่อนหน้านี้เขามีการประกาศออกมาชุดหนึ่งก่อนนะฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนแต่ว่าหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดมีการปรับ
ค่ะ
ปรับ
ระดับความเข้มข้นขึ้น
ระดับแรงๆความเข้มข้นขึ้นก็มีการ มีการปรับเปลี่ยนในรายละเอียดนะฮะอย่างเรื่องแรกประเด็นแรกเนี่ยก็คือการงดเว้นการจัดสงกรานต์ในทุกระดับ
อ่า
เรื่องที่สองก็คือการงดเว้นการเดินทางกลับภูมิลำเนา ซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับพฤติกรรมของคนไทยนะฮะในช่วงสงกรานต์แบบนี้
ใช่ค่ะ ปกติรอจะได้กลับบ้านปีหนึ่งครั้งหนึ่งปีใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงสงกรานต์ใช่ไหมภูมิลำเนาเนี่ยตอนนี้หยุดเดินทางกันก่อนนะคะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติและย้อนไปตรงเมื่อสักครู่นิดนึงที่บอกว่างดการจัดงานทุกระดับเนี่ยงานสงกรานต์นอกจากถนนข้าวสารถนนข้าวปุ้นอะไรในทั่วที่มีการจัดสงกรานต์แล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมทางตำรวจเขาฝากบอกมาเพิ่มเติมบอกว่าแม้แต่ตั้งถังเล่นน้ำสาดน้ำกันหน้าบ้านอันนี้ก็ผิดกฎหมายนะคะเพราะมันเข้าข่ายว่าทำให้เกิดการชุมนุมกันแล้วก็เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
สิบเก้า ด้วย
โอ้โห ต้องงดไปก่อนนะฮะ เพราะว่าถ้าเวลาคุณเล่นน้ำสงกรานต์ตั้งถังปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าไม่มีใครใส่แมสแน่นอน ระยะห่าง สอง เมตร ผมเชื่อว่าทำไม่ได้แน่นอน ยังนึกภาพไม่ออกว่าจะ
ใช่ค่ะ
social distancing กันยังไง ถ้าเกิดคุณเล่นน้ำสงกรานต์กัน เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นไปได้คือ
อืม
คืองดไปก่อน มีความผิดด้วยใช่ไหมฮะ ต้องมีมาตรการทางกฎหมายมาควบคุมดูแลนะฮะ
ใช่ค่ะ ทางตำรวจเขาก็บอกแบบนี้แล้วกระทรวงวัฒนธรรมก็ออกข้อปฏิบัติแบบเดียวกันคืองดจัดงานทุกระดับงดกลับภูมิลำเนางดการเคลื่อนย้ายเพื่อที่จะนำเชื้อเนี่ยไปเผยแพร่สู่ต่างจังหวัดไปเผยแพร่สู่ภูมิลำเนา
ครับ อ่า ครับ
แล้วคนแก่ที่อยู่ที่บ้านท่านเนี่ย
ครับ
ยิ่งน่าเป็นห่วงเลยนะคะถ้าเกิดท่านนำเชื้อจากกรุงเทพไปสมมุตินะสมมุติ
ใช่ ครับ
คนแก่มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตสูงมากถ้าป่วยด้วยโรคโควิด
อ่า
สิบเก้า นะคะ
ก็เลยนำมาสู่นะครับ มาตรการข้อที่สามก็คืองดการรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ เพราะเวลาเราไปรดน้ำเนี่ยเราต้องเข้าใกล้
อ่ะอันนี้น่าสนใจ
พอเข้าใกล้ท่านปุ๊บเราก้มไปกราบใกล้ๆ ข้างล่างของท่านอะไรอย่างเงี้ยที่เท้าท่านหรืออะไรแล้วเวลานั้นเนี่ยจมูกของท่านก็จะอยู่เหนือตัวเราถ้าเกิดเรามีเจ้าโควิดติดอยู่ในร่างกายเราอาจจะกลายเป็นพาหะก็ได้มันจะก็จะเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของท่านท่านเหล่านั้นได้นะฮะแทนที่เราจะได้ความกตัญญูอย่างที่เราตั้งใจกลายเป็นว่าแถมโควิดไป
อืม ค่ะ ค่ะ ไปทำร้ายท่านโดยไม่รู้ตัว
ให้กับท่านโดยไม่รู้ตัวนะฮะ
อืมนะคะรักท่านช่วงนี้ก็อยู่ห่างๆท่านสักนิดนึงค่ะ
ครับ
ข้อต่อไปบอกว่างดการรวมตัวกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ อันนี้สำคัญเลยดิฉันกับพี่แจ็คนี่ก็นั่งห่างกันมาสามอาทิตย์แล้วมั้งเนาะ
ครับ อืม ครับ
social distancing ใช่ค่ะ
เหมือนโกรธกันนะฮะ
งดการรวมตัวกันนะคะ ซึ่งตรงนี้มันครอบคลุมถึงเรื่องของการงดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรต่างๆนานาด้วยนะคะตั้งวงโก๊งเหล้ากัน
ครับ
อันนี้ไม่มีประโยชน์ วันนี้คุณหมอทวีสินเพิ่งพูดไปตอนแถลงของสบคบอกว่า
ครับ
ถ้าเกิดช่วงวันหยุดสงกรานต์ท่านเห็นว่าท่านว่างๆ ปีนี้แม้จะงดจัดแต่ท่านนั่งวง ตั้งวงโก๊งเหล้ากันไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ
ครับก็นอกจากนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับเรื่องของการสรงน้ำพระพุทธรูปที่บ้านแสดงความกตัญญูนะฮะกราบห่างกัน หนึ่งถึงสอง เมตรอยู่ให้ห่างกันนะฮะโดยเฉพาะเวลาอยู่ในบ้านหรือว่าถ้าเกิดใครกลับไปจากพื้นที่ต่างๆอย่างเช่นกลับไปจากกรุงเทพแต่จริงๆตอนนี้ก็มีการงดในการเดินทางระหว่างจังหวัดอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้ก็คือพยายามอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับแต่ว่าหลายคนก็กังวลครับเวลามีการประกาศออกมาแบบนี้แล้วเวลาสงกรานต์ถือว่าเป็นปีใหม่ไทยล่ะ
อืมใช่ค่ะ ใช่
ศาสนพิธีต่างๆเกี่ยวกับพุทธศาสนาล่ะการทำบุญต่างๆยังคงทำได้หรือไม่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับวันนี้เราได้เรียนเชิญนะครับบุคคลที่จะมาตอบคำถามนี้กับเรานะฮะท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับท่านเทวัญ ลิปตพัลลภตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
ค่ะ ท่านคะในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ปีนี้เนื่องจากไม่เหมือนทุกปีที่ผ่านมามีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ เราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
ครับ
รัฐบาลขอความร่วมมือประชาชนอย่างไรบ้างคะ
ก็เราก็ขอก็อย่างอันแรกก็อย่างที่ทราบกันอยู่ครับวันนี้รัฐบาลก็ประกาศวันที่สิบ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าไม่ให้เป็นวันหยุดราชการเหมือนกับทุกปีที่เราเคย กำหนดไว้ใช่ไหมฮะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเราก็มีมาตรการต่างๆอย่างที่ทราบกันอยู่ก็คือมาตรการจะคัดกรองคนที่จะออกจากกรุงเทพมหานครไปยังจังหวัดต่างๆสามเราก็คือมาตรการต่างๆที่ทราบกันอยู่ก็คือไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่ปิดสถานบันเทิงมาตรการที่เราปิด
ครับ
ร้านอาหารเราปิด ห้างสรรพสินค้า
ห้างสรรพสินค้าค่ะ
เราปิดสิ่งที่จะเป็นที่รวมของ ของของคนในหมู่เยอะๆเราก็สั่งปิดหมดฉะนั้นช่วงวันสงกรานต์ก็ขอความร่วมมือว่าอย่าเดินทาง
อืม
นะครับและที่สำคัญก็คือวันนี้หลายจังหวัดก็งดขายสุรา
ครับ
นะครับก็ยกเลิกการขายสุราไปถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดก็เกือบครบทุกจังหวัดแล้วมั้งฮะประมาณห้าหกสิบจังหวัด
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ยังมีงด เส้นทางของ รถบขส นะครับที่จะมาอย่างจังหวัดอีสานมาจากจังหวัดโคราชและจากจังหวัดโคราชก็จะไปยังจังหวัดอื่นๆก็ยกเลิกหมดครับเว้นเส้นทางที่วิ่งภายในจังหวัดนั้นๆแค่นั้นเองครับ
ครับ อีกมุมหนึ่งนะฮะท่านก็กำกับดูแลในส่วนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติด้วยนะครับวิธีวิถีชีวิตของคนไทยในช่วงนี้ก็คือการเข้าวัดการทำบุญนะฮะทำบุญกระดูกบรรพบุรุษต่างๆมีการเน้นย้ำกับวัดต่างๆอย่างไรบ้างครับท่านครับ
ครับ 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 คือคืออย่างนี้ครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ได้มีคำสั่ง เราได้เราได้หารือไปยังมหาเถรสมาคมซึ่งท่านก็ได้ออกคำสั่งให้ทุกวัดเนี่ยงดจัด กิจ งดจัดจัดกิจกรรมทุกประเภท
ค่ะ
เกี่ยวกับในวันสงกรานต์คือเดิมทีเราเคยมีการ
อ่า
ลดน้ำหรือว่าเราจะมีการเชิญพระพุทธรูปออกมาเพื่อให้ประชาชนไปสักการะรดน้ำเพื่อเป็นสิริมงคลวันสงกรานต์ใช่ไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
หรือมีการทำบุญวันสงกรานต์หรือบางวัดก็จะมีการก่อพระเจดีย์ทรายซึ่งเป็นธรรมเนียมประเพณีดึกดำบรรพ์มานะฮะ
ครับ
ปีนี้เราก็สั่งให้ทุกวัดเนี่ยงดกิจกรรมทุกอย่าง
อืม
คือจะไม่มีการการจัดกิจกรรมใดๆทั้งสิ้นเลยในวัดเกี่ยวกับวันสงกรานต์และปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่วันสงกรานต์อย่างเดียวตอนนี้เนี่ยเกือบทุกวัดก็จะไม่มีการจัดกิจกรรมโดยปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับคือจะไม่มีการวันพระก็จะไม่มีการจัดกิจกรรมที่จะเป็นการที่รวมบุคคลเยอะๆหรือว่าในวันสำคัญทางพุทธศาสนาเราก็ไม่ให้มีนะครับแม้กระทั่งทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยปัจจุบันเคยมีญาติโยมเข้าไปนั่งฟังพระสวดปัจจุบันเนี่ยเราก็ขอให้งดเว้น
อืมค่ะ
คือพระก็ยังสวดเหมือนเดิมมีบางวัดเนี่ยก็ใช้วิธีพอสวดแล้วก็ ให้ญาติโยมนั่งฟังอยู่ที่บ้านก็ฟังทาง เฟซบุ๊ก เอาไลฟ์ เฟซบุ๊ก เอา
ครับ
ค่ะ
นะครับก็มีหลายวัดก็ทำกันแล้วก็วันนี้ก็ยกเลิกกิจกรรมแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เนี่ยวัดต่างๆวัดไหนที่มีศักยภาพพร้อมเนี่ยนะครับทางมสและทาง
อ๋อ
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ให้เป็นวัด ที่จะทำโรงทานแจกจ่าย อาหารให้กับพี่น้องประชาชนโดยไม่มีการมาทานใช้วิธีว่าคุณมารับแล้วคุณก็เอากลับบ้านไป
ครับ ครับ
อืม
ก็เป็นโรงทานตามพระดำริของสมเด็จพระสังฆราชใช่ไหมฮะท่านครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับก็คือสมเด็จพระสังฆราชท่านก็เห็นว่าพี่น้องประชาชนก็คงไม่มีงานทำกันจำนวนเยอะแล้วก็ตกงานกันแล้วช่วงนี้ก็
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ไปไหนกันก็เย็นก็มารับกับข้าวที่วัดไปหรือกลางวันก็มารับอาหารจากที่วัดแล้วก็เอาไปทานที่บ้าน
ครับ
ค่ะช่วงนี้พระสงฆ์ท่านยังรับกิจนิมนต์ของญาติโยมได้อยู่ไหมคะ
คือก็ถ้าสมมติ ในกรณีอย่างเช่นงาน ศพอย่างเงี้ยนะครับที่จะไปสวดที่วัดเนี่ยอย่างนี้เราก็คงจะห้ามลำบากแต่เราก็ขอความร่วมมือจากเจ้าภาพว่าอย่าเชิญแขกเยอะ แล้วก็สวดบางท่านก็เดี๋ยวนี้เหลือสวดแค่วันสองวันก็เก็บไว้กะให้จบหลังจากโควิดแล้วค่อยว่ากัน
ครับ
อ๋อ
นะครับแล้วส่วนที่ใครจะนิมนต์พระสงฆ์ไปสวดทำบุญที่บ้านผมว่าช่วงนี้ก็ขอให้งด เราได้ดำเนินการขอทางทางวัดไปแล้วว่าช่วงนี้อย่ารับกิจนิมนต์ไปออกไปนอกวัดครับ
อืม
ครับ
อ๋อค่ะ
แต่ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยบางคนก็บอกว่าไม่แม้ว่าอาจจะไม่มีการจัดกิจกรรมเป็นพิเศษขึ้นมาแต่ว่าบางคนเองก็อยากไปทำบุญที่วัดเรามีการเน้นย้ำในแต่ละวัดให้มีการเตรียมความพร้อมหรือมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดยังไงบ้างฮะ
ก็ ก็จริงๆเรื่องนี้เราก็เน้นย้ำทางวัดทุกวัดไปนะครับท่านต้องป้องกันตัวเอง ในระบบสาธารณสุขอยากตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขก็คืออย่างที่ทราบก็คือท่านจะต้องใส่แมสแล้วใครจะมาทำบุญก็ควรจะเว้นระยะห่างไม่น้อยกว่าเมตรครึ่งสองเมตรแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ญาติโยมที่มาจะทำบุญก็ไม่ควรมาจำนวนเยอะๆไม่ใช่มากันเป็นสิบสิบคนนะเราก็อนุญาตได้มาสักสองสามคนมาเป็นตัวแทนแล้วก็ทำบุญกัน
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็พอทำบุญนิดนึงก็รีบกลับไม่ใช่รอพระฉันเพลคงไม่อย่างนั้นนะฮะ
ค่ะ อ่า
ครับ
ค่ะ
ครับแต่มาทำบุญไหว้พระในวัดถ้าคิดว่าเป็นสิริมงคลเราก็ยังอนุญาตให้มาไหว้ในพระอุโบสถแต่เราก็จำกัดจำนวนคนเข้าครับ
นอกเหนือจาก โอเค
ครับ
คือให้น้อยแล้วก็รีบออกไปแล้วก็ไม่ให้นั่งอยู่ใกล้ๆกันด้วยครับแล้วก็ไม่มีพระที่จะมาทำพิธีเหมือนกับที่เราเคยปฏิบัติมาครับ
ประเด็นนี้ชัดเจน ค่ะ
ครับ
ค่ะเรื่องสงกรานต์ค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะแต่ทราบว่าท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านยังดูแลอีกหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องด้วยอย่างตอนมีโควิด
ครับ
สิบเก้า เข้ามา
ครับ
ก็จะมีประเด็นว่าเรื่องของการฌาปนกิจศพที่ป่วยเป็นโควิด
อืม
สิบเก้า อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะคะ
ครับ
ท่านมีมาตรการลงไปดูแลกำกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือคืออย่างนี้ครับผมเข้าใจดีครับว่า พอศพที่เสียชีวิตจากโรคไวรัสโควิดเนี่ยพอกลับไปถึงที่วัด แถวๆบ้านแล้วเนี่ยแถวแอเรียแถวๆที่ที่ที่ภูมิลำเนานะครับ
ครับ
บางทีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในละแวกนั้นก็กลัว กลัวว่าถ้าเผาแล้วเกิดศพยังมีเชื้อโรคอยู่แล้วยังมาติดพวกเขาอะไรเงี้ยผมก็เรียนย้ำเลยนะครับว่าพยายามให้กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ให้ผู้นำท้องถิ่นและการสร้างท่านเจ้าวาดเองเนี่ยเราก็พยายามที่ให้ความรู้กับท่านเจ้าวาดว่า ศพที่เสียชีวิตแล้วก็ออกจากวัดไปแล้วออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเนี่ยจะไม่มีเชื้อไปแล้วทางกระทรวงสาธารณสุขเน้นย้ำแล้วก็อีกอย่างก็คือทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาจัดการไม่มีไม่มีแม้เชื้อโรคแม้แต่นิดเดียวแล้วออกจากที่โรงพยาบาลไปเนี่ยเขาก็มีซิปล็อกไปถึงสองสามชั้น
ครับ ครับ
ฉะนั้นสบายใจได้ว่าศพที่ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วด้วยเสียชีวิตด้วยโรคโควิดเนี่ยจะไม่มีเชื้อโรคโควิดติดไป
อืม
พอไปถึงวัดแล้วเลยสามารถฌาปนกิจได้ปกติ
ครับ
นะครับได้ปกติเหมือนศพปกติเลย
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็พยายามทำความเข้าใจกับท่านเจ้าวาดที่ที่ที่จะเป็นปัญหาอย่างคราวที่แล้วที่วัดที่มหาสารคามเนี่ยเราก็ให้สำนักพุทธเนี่ยได้ไปทำความเข้าใจกับท่านนิดนึงว่า เอ่อไม่อยากให้ท่านเนี่ยไปรังเกียจศพที่เสียชีวิตจากโควิดเพราะเนื่องจากว่า เขาไม่ได้ทำอะไรผิด
อืม
สองเขาเองก็ไม่ได้อยากจะป่วย สามญาติโยมเองก็เสียใจอยู่แล้วที่วันนี้เนี่ยจะต้องมาเสียบุคคลอันเป็นที่รักของในครอบครัว เสียชีวิตเนี่ยฉะนั้นเนี่ยเราควรจะให้กำลังใจกันมากกว่า
จริงค่ะ
ผมไปเรียนถึงพี่น้องประชาชนนะครับที่ว่าที่บางทีท่านอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะศพที่เสียชีวิตด้วยโควิดเดี๋ยวอาจจะมีเชื้อโรคไปติดพวกเขาไม่ติดนะครับยังไงก็ไม่ติดครับ
ครับ
อืม
ก็ได้ฟังอย่างนี้ก็อุ่นใจนะฮะมั่นใจแล้วก็หลายวัดเองตอนนี้ก็พอได้รับรู้ข้อมูลจากมีการสื่อสารอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็มีการปฏิบัติตามหลักตามแนวทางต่างๆนะฮะที่ทางสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยประชาสัมพันธ์กันไปนะครับขออนุญาตกลับไปเรื่องโรงทานอีกสักครั้งหนึ่งเนื่องจากว่ามีคนสอบถามเข้ามาเยอะมากตอนนี้หลายคนบอกว่าแหมมีเงินเนี่ยไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าข้าวที่จะรับประทานแต่ละมื้อเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับครับ
อืม
ตอนนี้แต่ละวัดเนี่ยมีจำนวนแค่ไหนทั่วประเทศไหมฮะท่านครับ
ว่าไงนะครับตัวตัวไม่ได้ยินนะฮะ
ตอนนี้โรงทานที่เรามีเนี่ยนะฮะมีกระจายไปทั่วประเทศเลยไหมฮะหรือว่าเฉพาะในกรุงเทพ
อ๋อตอนนี้เรามี โรงทานอยู่ก็เริ่มอยู่เรื่อยๆครับอย่างทีแรกเราก็มีประมาณนักสี่ห้าสิบตอนนี้ก็ประมาณนะร้อยห้าสิบโรงทานแล้วครับ ก็มีกระจายกันอยู่ทั่วประเทศทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็วัดที่แต่ก็อย่าลืมว่าช่วงเนี้ยเราก็ต้องเห็นใจทางวัดนะเพราะหนึ่งไม่มีไม่มีญาติโยมก็ไปทำบุญ
อืมตามวัดต่างๆครับ
อืม
สองท่านก็ไปบิณฑบาตไม่ได้
ค่ะ
เพราะท่านไปบิณฑบาตก็มีบ้างที่บิณฑบาตแต่ก็น้อยลงเพราะเนื่องจากท่านก็กลัวติดเชื้อไวรัสโควิดชาวบ้านเองมาตักบาตรก็กลัวเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ญาติโยมก็ไม่ได้มีเข้าวัดไปทำบุญเหมือนปกติ
ค่ะ
แล้วก็การที่ท่านได้ออกไป รับกิจ นิมนต์ไปด้านนอกท่านเดี๋ยวนี้ท่านก็ไม่ได้ไป
ครับ
ฉะนั้นในวัดบางวัดเนี่ยก็ก็อาจจะทำให้ค่าใช้จ่ายก็เหมือนเคยเคยมีญาติโยมไปทำบุญนะตอนนี้ก็ไม่มี ใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกเฉพาะวัดที่มีศักยภาพก็มีทั้งหมดแล้วประมาณตอนนี้ประมาณร้อยห้าสิบวัด
ครับ ครับ
อืม
แล้วถ้าเกิดคน
ที่ที่ที่ร่วมไปทำบุญที่ที่ออกโรงทานครับ
ครับสมมติว่าถ้าเกิดคนจะไปจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าพอเราไปที่โรงทานเนี่ยจะไม่ได้โควิด สิบเก้า ติดร่างกายกลับมาด้วยฮะ
อ๋อมามาคือคือทางวัดเนี่ยก็ทำทำความสะอาดทุกขั้นตอนมีมีสาธารณสุขจังหวัดมีอนามัยจังหวัดหรือมีอนามัยในพื้นที่แล้วก็ทำบุญในเขตกรุงเทพมหานครก็มีอนามัยจากกรุงเทพมหานครไปช่วยดูแลอยู่ทุกอย่างทำความสะอาดหมดสองเนี่ยเอาอาหารวางไว้ให้ชาวบ้านมาหยิบกันไปเองพระจะไม่ไปยุ่ง
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็คนทำก็จะใส่หน้ากากใส่ถุงมือแล้วบางท่านก็ใส่เฟสชิลด์ด้วยฉะนั้นเรื่องนี้
อืม
เราเน้นย้ำกับทุกวัดเลยครับว่าถ้าวันนี้เราจะทำอาหารแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนเราต้องมั่นใจว่าอาหารที่ให้ไปเนี่ยต้องสะอาดและไม่มีเชื้อโควิดติดไป
ค่ะ ค่ะ ญาติโยมสามารถที่จะไปร่วมบุญไปร่วมทำในโรงทาน อย่างเช่นไปช่วยทำอาหารไปช่วยแพ็คอาหารกับพระที่วัดได้ไหมคะ
มี มีครับตอนนี้ก็หลายวัดแล้วญาติโยมไม่ใช่ไปช่วยทำเฉยๆไปซื้อกับข้าวมาช่วยด้วย
อ๋
อืม
นะครับบางท่านก็ไปทำบุญด้วยบางท่านก็เป็นร้านอาหารซึ่งตอนนี้ปิดอยู่ใช่ไหมฮะก็เอา
อค่ะ
ครับ
แม่ครัวมาช่วย วันก่อนผมไปวัดโมลีโมกยารามอยู่ตรงเอ่อตรงแถวโรงพยาบาลศิริราชเลยตรงนั้นเป็นนิดนึงมีพระเณรอยู่มาสองร้อยรูป
อืม ครับ
นะครับวันนี้ก็มีญาติโยมไปช่วยทำ ทำทำอาหารเลี้ยงพระแล้วก็ทางวัดโมลีโมคยารามก็ไปร่วมกับวัดอรุณก็เพราะวัดติดกันก็เลยไปออกโรงทานที่วัดอรุณวัดเดียว
ครับ
ซึ่งผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีไม่จำเป็นต้องสองวัดเพราะวัดติดกัน
ครับ ถ้าญาติโยมพอ
และทางวัดโมลีก็ไปช่วยวัดอรุณก็มีพี่น้องประชาชนมีร้านอาหารหลายร้านที่อยู่ในแถวละแวกโรงวัดเนี่ยนะก็มาช่วยกันแม่ครัวก็มาทำแล้วก็ไปซื้อกับข้าวมาช่วยทางวัดด้วยแล้วทางวัดก็บางส่วนก็เป็นคนใช้เงินของวัดด้วย
ค่ะ
ครับ
อืม
ถ้าญาติโยมที่พอจะมีศัก
เป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเลยครับ
ครับ ถ้าญาติโยมที่พอจะมีศักยภาพหน่อย
ค่ะ
ตอนนี้จะใช้ประสานไปยังทางวัดให้ทางวัดเนี่ยช่วยเป็นสื่อกลางในการจัดตั้งโรงทาน แล้วก็จะได้มีการแจกจ่ายอาหารให้กับพี่น้องประชาชนมีติดต่อเข้ามาบ้างไหมฮะท่านครับ
ก็มีฮะตามวัดต่างๆเนี่ยส่วนมากก็เป็นญาติโยมที่เป็นโยมอุปถากที่อยู่ที่วัดนั้นอยู่แล้วฮะ
ครับ
รู้จักกับท่านเจ้าอาวาสดีพอรู้ว่าวัดเนี่ยมีนโยบายว่าจะออกโรงทานช่วยพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อน เขาก็อยากจะทำบุญเขาก็ส่งเงินไปด้วยบางทีก็ส่งอาหารสดไปบางทีก็เป็นร้านอาหารก็ให้แม่ครัวไปช่วยท
ครับ
อืม
ำบางคนก็ส่งกล่องที่จะบรรจุอาหารที่เป็นกล่องกระดาษ
ครับ
นะครับบางคนก็เอาน้ำไปช่วยแล้วก็มีเยอะแยะเลยฮะ ก็ต้องขอขอบคุณญาติโยมพี่น้องประชาชนที่ผู้มีจิตศรัทธานะครับ
ค่ะอืมค่ะท่านคะสุดท้ายอยากให้ท่านช่วยกำชับถึงสิ่งที่ควรทำแล้วก็ไม่ควรทำสำหรับประชาชนทุกๆภาคส่วนในสงกรานต์ปีนี้ที่เรางดจัดเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ครับก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า ปีนี้ก็คงเป็นปีที่คนไทยต้องร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็ต้องมีระเบียบวินัยนิดหนึ่งนะครับอย่างเช่นในกรณีปีใหม่เราเคยไป รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ปีนี้ก็คงต้องขออนุญาตให้งด นะครับแต่ถ้าสมมุติว่างดไม่ได้จริงๆอาจไปขอไปเยี่ยมนิดนึงผมว่าโทรศัพท์ก็ได้หรือถ้าอยู่บ้านเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีเว้นระยะห่างเมตรครึ่งสองเมตรเพราะอย่าลืมว่าผู้ใหญ่เนี่ยเขามีโอกาสที่จะ
ค่ะ
ติดเชื้อพวกนี้ได้ง่ายกว่าเราเพราะว่าท่านเนี่ยไม่ได้แข็งแรงอย่างอย่างพวกเราหนุ่มๆเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยในการที่จะไปพบท่านตอนนี้ผมว่าผู้ใหญ่ท่านก็เข้าใจ นะครับแค่ไปเห็นหน้าแค่โทรศัพท์ยกหูหาโทรศัพท์ผมว่าท่านก็ดีใจแล้วครับและอย่างช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราไม่อยากให้เดินทางเพราะการเดินทางก็หมายถึงว่าการขยายพันธุ์ของเชื้อ
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นมาตรการที่เราไม่อยากให้ทำเลยนะครับว่าอย่าเคลื่อนย้ายตัวเองไปนู่นไปนี่สองช่วงนี้สงกรานต์
อืม
ยังไม่ต้องไปนะรดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่แล้วครับใช้โทรศัพท์เอา นะครับ
อืม
ครับ
ผมว่าท่านก็เข้าใจและท่านก็ดีใจที่เราไปแล้วเกิดเราเอาเชื้อเราไปติดท่านทีนี้มันจะเป็นสิ่งที่เราจะเราจะรู้สึกผิดไปตลอด นะครับสิ่งและสิ่งที่ควรทำก็คืออย่างที่ทราบครับคือไปไหนวันนี้ต้องมีหน้ากากตลอดเวลา
ค่ะ
สองต้องล้างมือบ่อยๆล้างมือนี่สำคัญมากนะฮะ เจลเนี่ยต้องมีติดตัวถ้าไม่มีแอลกอฮอล์ถ้าไม่มีไปไหนเจอไหนจะอยู่ตลอด นะครับผมนี่ล้างมือนี่ชั่วโมงเป็นสิบสิบครั้งเลยนะ
ครับ
โอ้โฮค่ะค่ะ
ว่างตอนไหนก็ล้างว่างตอนไหนก็ล้างเพราะไม่รู้ว่าหลังจากล้างแล้วเราไปตัดสัมผัสอะไรอีกหรือเปล่า
คือป้องกันตัวเองด้วยดูแลสังคมด้วยใช่ไหมคะ อืม
นะครับฉะนั้นฝากถึงพี่น้องประชาชนครับสิ่งที่ควรจะทำก็คือต้องใส่หน้ากากเนี่ยตลอดเวลานะครับสองก็คือล้างมือให้บ่อยๆครับ
ครับ
และสามก็คือ ยกเว้นการไปใกล้ชิดหรือสัมผัสกับผู้หลักผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ
ครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับท่านเทวัญ ลิปตพัลลภนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับขอบคุณครับท่านครับ
ครับครับ ครับครับครับสวัสดีครับ ครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับอ่าก็ได้แนวทางปฏิบัตินะครับก็เป็นว่าตอนนี้วัดต่างๆเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้ห้ามซะทีเดียวนะฮะยังไปไหว้พระยังไปกราบได้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็เว้นระยะห่างหน่อยถ้าเกิดเราไปแล้วเห็นว่าวัดเนี่ยคนเยอะๆก็อย่าเพิ่งเข้าไปนะฮะอย่าไปเพิ่มความแออัดและที่สำคัญในสงกรานต์แบบนี้เราอยากทำบุญเราอยากจะกราบผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านเราอยากจะปฏิบัติตามวิถีประเพณีต่างๆที่ทำมาก็อาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบอ่าใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ ต้องปรับแหละถึงเวลาต้องปรับแล้วนะคะอาจจะต้องใช้หลักการ Social Distancing รักษาระยะห่างทางสังคมเพิ่มเข้ามาใครใช้เทคโนโลยีสื่อสารกันได้ลดการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ใหญ่ก็จะถือเป็นเรื่องดีอย่างยิ่งนะคะป้องกันความเสี่ยงที่จะเกิดกับการติดเชื้อของผู้สูงอายุเราอาจจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตอย่างที่ท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกนะ
ครับ ครับ ครับ
ว่าเอาเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยกลับไปติดผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านแทนที่จะได้ไปแสดงความกตัญญูอย่างเช่นที่เคยปฏิบัติกันมาทุกปีในช่วงสงกรานต์ค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งครับช่วงหน้ามาดูมาตรการในการช่วยเหลือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเคหะแห่งชาติกันหน่อยไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อคนที่เช่านะฮะในช่วงโควิด
อืม
สิบเก้า แบบนี้มีมาตรการในการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างไรช่วงหน้ามาติดตามกันช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวครับ
สักครู่ค่ะ